ก็อันเนี้ยก่อนเติม เราก็ต้องมาเปิด เปิดวาล์วแก๊ส อันนี้ที่เราเติมถังเล็กเข้าไป สองถังยุบไปขีดแล้วเติมไปสองถัง แล้วเราก็เติมให้เต็มไว้ ตัวเติมของออกซิเจน คราวนี้ปกติ มันจะต้องมีวาล์วอยู่ด้านเนี้ย ถ้าเป็นวาล์วด้านเนี้ยเราก็ขันแล้วก็ล็อกเลย เนี่ยใส่ตัวนี้ก็ล็อกแล้วก็เติมเข้าไปเลยแต่ตัวบนเนี่ยถ้าเราใส่เงี้ยเราต้องคอยกดตลอด เนี่ยเราต้องคอยกดจับเงี้ย ถ้าเราปล่อยหรือว่ามือเราไม่ไม่กดแน่นๆอ่ะมันก็จะออกเพราะว่าเดี๋ยวเราเติมตอนนี้เราโบ เอา เอาแก๊ส เอาแก๊สความเย็นเข้าไปก่อน ให้ถังเนี่ยดาวถังให้มันเย็นแล้วเดี๋ยว พอถังเย็นเราก็จะเติมเป็นของเหลวเข้าไป เดี๋ยวเราจะดูว่าเวลาเราเติมนานๆอ่ะ มันจะรั่วหรือเปล่าเราต้องคอยกดตลอด ว่า อย่างเงี้ยเนี่ย แล้วกดอย่างเงี้ย อันนี้สำหรับเติมข้างบน เนี่ยถ่าย เราถ่ายคลิปนี้เนี่ย อันนี้ กด กดเช็คกดไหน ปิดถุงมือกด อ่ายังไม่มีอันนี้เราค่อยๆดาวให้มันเย็น โอเค อ่าตอนนี้ถ้ากดเย็นเนี่ย ถ้าถ้าตอนนี้มันเย็นแล้วมันเริ่มปิดแล้วถ้าเราปล่อยมือเนี้ย มันก็ล็อกอยู่แต่ต้องต้องคอยกดไว้ แต่เวลาถ้ามันเต็มเราต้องมากดตรงเนี้ย ดันมันจะได้ดีดขึ้น ตอนนี้เรากดเช็คดูว่ามัน เติมไปเท่าไหร่อ่ะเรากดเช็คดูก็ได้ ตอนนี้ขึ้นมาเท่าไหร่แล้วขึ้นมา สามขีดแล้ว อันนี้ดูระดับระดับของเหลวในถัง อ่ะอันนี้เป็นไฟที่บอกระดับ ของเหลวในถังถ้าสีเขียวเนี่ยเยอะมันจะมีสีเขียวสีส้มแล้วก็สีแดง อันนี้ถ้าหมด หมด อันนี้เติมเข้าไปหน่อยแล้วเป็นสีส้มถ้าหมดก็เลยเป็นเป็นสีแดง ถ้าต่ำเนี่ยสองสามขีดเนี่ยส้มแล้วก็สุดท้ายนะแดงแล้วก็มาขึ้นมาสักกลางๆก็จะเป็นสีเขียว อันนี้อันนี้จะเต็มนะ เอากดดูดิ อ่าใกล้เต็มแล้ว ไม่ต้องรอ ตัวเนี้ย คือถ้าเวลามันเย็นแล้วเนี่ยเติมเวลามันเย็นๆแล้วเราปล่อยได้ เนี่ยมันจะล็อกอยู่ แต่ถ้าว่ามันมันไม่ออกเวลาออกต้องกดตัวเนี้ยแต่เราต้องคอยดูนะเดี๋ยวมันจะเด้งออก ต้องคอยคอยดูไว้อย่างเงี้ยเราปล่อยมันเติม อันนี้เติมเต็มเติมเต็มแล้วแต่ว่าไฟจะอยู่ไม่เต็มอ่าไฟไฟอยู่เต็มพอดีเลย อันนี้ก็จะบอกว่าของเหลวเหลือในถังเท่าไหร่ก็เช็คได้
อันนี้ถังอะไรอ่ะ
อันนี้เต็ม